สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเล่นน้ำนำกันครับผม ฝนตก 2 อาทิตย์ จะเข้า 2 อาทิตย์แล้วครับผม เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาผมกำลังคาดนาครับผม สิดำนา มาพี่น้อง ดำนานำกันนะ ดำนานำกันครับผม นี่เก็บอาหารไปกินพร้อมครับผม อาหาร อาหาร เพราะว่าฝนตกครับผม เฮ็ดหยังบ่ได้ ไป เก็บนำกันครับผม เบิ่ง กำลังจะทำนาครับผม มาครับผม มา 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 โอ้ย หลายแท้วะ
เนี่ย
ฮ่าฮ่า โอ้ พุ้นน่ะ โธ่ โอ้ นี่ นี่ โอ้ อารักกะ เออ เออ เออ
ไป ไป
หลายหลายครับผม หลายหลาย
นั่นน่ะ นู่น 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 นู่น
ไป
เดินไป เดินไป นั่นแหละ นี่ นี่ ข้างหลังนี่ นั่น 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 นั่นแหละ นั่นแหละ ต่อหน้า เออ
โอ้ ขนาดไฮ่เดียวนะครับนี่
นี่ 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 นี่
โอ้ คุณนะครับ โอ้ อีสานบ้านเฮาครับผม หาก็ได้กิน บ่หาก็ได้กิน คันซื้อคือเก่าครับผม <laughs> เอาผมมา ฝนตกริน โอ้ย หลายแท้ นี่ครับ เบิ่งในคุครับ เบิ่งในคุ หลาย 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 หลาย
นี่ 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 ตัวหนึ่ง
นี่ครับ โธ่ ครับผม มา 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 เดี๋ยว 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 นี่ นี่ พูดอะ <laughs> สุดยอดครับผม ฝนตกรินๆ ครับผม 1 อาทิตย์แล้วไปไหนไม่ได้ หาอยู่หากินครับผม ดำไฮ่ดำนาคือเก่าครับผม ลงไฮ่ลงนา ถึงเวลาครับผม ดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ บ่ได้กินเขาครับผม มันหลายครับผม ถ้าเฮ็ดนาเนี่ยบ่ได้กินดีๆ ครับผม เพราะว่ามันกินเบิด กินต้นข้าวครับผม เราต้องเก็บออกครับผม ต้องเก็บออกครับ ต้องเก็บออก หลาย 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 นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับผม เต็มกระคู่เลยครับนี่ เก็บบ่ได้เบิดครับนี่ เยอะ โถ พูดอะ พูดอะ ปลาเห็นอยู่ ปลาเนี่ย ปลาเนี่ย นี่ครับผม หาอยู่หากินครับผม พูดอะ สุดยอด ฝนตกรินครับผม ไปไสบ่ได้ หาก็ได้กิน บ่หาก็ได้กิน คันซื้อ <laughs> ไปครับผม
ไหน มาดูหน่อย
ลอยอ่องลองแองแรงอยู่ แป๊บเดียวครับผม นี่ขึ้นกระคูแล้วเนี่ย พอได้อยู่ได้กินครับผม พูดอะ ขึ้นมาแล้ว
ไป
ฝนก็ตกบ่เซา นี่ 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 หาครับผม หาเรื่อยๆ นี่ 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 เดี๋ยว นี่ เออ โต นั่น แม่นบ่นะ โอ้ย บ่แม่นอันนี้ พี่ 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 นะครับ เทื่อละสอง
อันนี้ อันนี้ นั่น
โอ้ย บ่แม่นอันนี้ นี่
นู่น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  นั่นน่ะ
โถ หลายครับผม หลาย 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 ลองแรงๆ อยู่ กองนี่ครับพี่ มาเบิ่ง นี่ โอ้ แซ่บๆ นำกันครับผม นี่ โอ้โห นี่ อากาศดีๆ ฝนก็ตกริน ตกมาเช้าอีกแล้วครับผม บึงกาฬ โอ้ นี่รุ่นนี่หลาย พอกินข้าวครับผม ซุมนี้กินข้าวอย่างดีเลยนี่
นู่นนู่น
โถ
นู่น
นี่ครับ นี่ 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 นี่
เก็บเลย
อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม ยามแลง หาก็ได้กินครับผม เฟ่เฟ่เฟ่ กำลังหน่อยหน่อยหน่อยครับผมนี่ โอ้ เออ ตัว พูดอะ งามๆ เลยครับผม
นั่นๆๆ
นี่ นี่ นี่
เออ นั่นแหละ
แม่นปะล่ะครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ นี่ก็มีครับนี่ ตัว พูดอะ อื้อหือ
โอ้
ปาด ปาด พูดอะ อะไรวะพูดอะ
อุ้ย คือหลายแท้
งามๆ เลยครับผม งามๆ พูดอะ โอ้ นี่ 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 แต่ว่าปลาบ่มีครับผมนี่ ปลาบ่หลาย มีอยู่ครับ พอเห็น ปล่อยไว้ครับผม ให้มันแผ่ แต่ว่าซุมนี้แผ่บ่ได้ครับผม มันกินข้าว เก็บออกอย่างเดียวครับผม พูดอะ ขึ้นมานำหลัง มื้อแลงแฮงสิหลายครับนี่ แฮงสิขึ้นมาหลาย เพราะว่ามันมา ฝนบ่เซาจักเทื่อ
นี่ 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 ต่อหน้า นั่น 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 นั่น
นี่
เออ นั่นแหละ
นี่ครับ รุ่นนี้หลาย เปรียบเทียบกัน นี่ครับ นี่ แป๊บเดียวครับผมนี่ นี่ครับ สุดยอดเลย นี่อลาสก้าพร้อมครับ นี่อลาสก้า นี่ครับ ป๊าดโธ่ แป๊บเดียว เหลืออีกไฮ่นึงครับผม นี่ครับ เต็มคูเลย เป็นกระสอบในมีครับผม มันได้เก็บเล่นๆ เอาแท้หลายกว่านี้ครับผมนี่ <laughs> หากันได้กินครับผม มาเก็บนำกันครับผม เอาออกจากนาผมมันหลาย ผู้ใดจะเก็บก็ลงมานะครับ ตอนนี้เลยครับผม ด่วนๆ เอาโอเคครับผม ฝากขอบคุณลาพี่ลาน้องแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวขอตัวทำนาก่อน ขาดนา ไปครับผม ไปครับ เบิ่งวิวสวยๆ